จัดไป
จัดไปมีคนเจ็บแล้วไม่จำ
ทำอะไรนี่ทำอะไร
ระเบิดเคส
4 บล็อกใช่ไหม
4บล็อกเลยก็ได้
เอา
4บล็อกโชว์เลยไปเอาสักบล็อกก่อนอะโชว์
First Edition
นี่ซองกระดาษ
ใช่
ใช่ไหม ถือว่าโคตรดีไหนลองเปิดดูสักซองเล่นหน้าตาเป็นไงไอซองกระดาษน่ะดีไหมดีไหม
ดูกล่องก่อนเรามา
ดูกล่องใช้คอนเซ็ปต์ครับ
สวยงามสวยงาม
ฟิล์มเนี่ยยังคงเป็น LS เหมือนเดิมนะฮะซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยเห็นไหม24 Booster Pack Everfest ครับฝั่งนี้เป็นอย่างนี้
ดูหน้ากล่องครับเป็นผ้าม่านเปิดการแสดงด้วยครับ
นี่คือ Everfest เลย
ไหนคุณเปิดการแสดงสิ
สองบนด้านซ้าย
สองฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ซ้าย
เขาบอก M เขาบอก
นี่นะนี่นะ
เขาบอก M เขาบอก M เขาเลอะเทอะ
ดี
เดี๋ยวลองดู ตามบอก ตายครับ
ไหนฮะ
ไหนฮะ
ไหนให้ M
ครับลองด้านขวาแล้วกันอ่ะ
และตายครับ
เย้ ดีอะไร
ไป ยังฮะสองที่สามฮะตาย ตายฮะ
สองที่
ห้านี่แหละจริงๆตัวเลขนี้ที่ชอบ
เฮียสองที่ห้ายังตายอยู่
จริงเหรอฮะผมว่า6ละ
ยังตายอยู่
ในฟูอัตใช้ใบที่หนึ่ง
พี่การ์ด
พี่การเหลือง
ครับผม
เฮ้ย
อะไร
ยังไม่มีเอ็มออกสักใบเลย
เฮ้ยผมซื้อต่อได้ป่ะ
เดี๋ยว M ใบแรก
อะไรเอ่ยสกาวเวอร์อ่านว่าสกาวเวอร์
แปลว่า
ส่อง
สกอร์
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 จริงแต่มอตอริตี้
ไม่ชอบใบนี้เลยไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ในฐานะคนเล่นปีเตอร์ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบมาก
M ใบที่สองอะ Rolling Thunder
การ์ดบูธครับใบนี้จากปากคนเล่นบูธเรียกว่ามือหนึ่งประเทศไทยก็ได้เขาบอกว่าต้องใส่เสื้อเขียวเลยพอมีใบนี้
เลย
เพราะมันไล่หนึ่ง
อ๋อไล่หนึ่งเขาไล่หนึ่งนะ
ในเช่นเขาจะ
เฮ้ย
อะไร
M4 M4
M4 และโคฟอยด้วย
มากับ R 4 ฟอย
ใช่ชุดนี้ Tilted คือคำนี้ครับบางคนจะอ่านว่า titted อันนั้นจะแปลว่านมสองเต้าไม่ได้นะ
จะดักตากแดดตากลมนมสองเต้าเลยแหละ
โอเคเราโอเค
เอาโอเคนะโอเคได้ครับ
นี่ตาย
แล้วที่นี่ปกอีกแล้ว
ตายโอเค
เฮ้ย
บลัดออนแฮ
ถ้าไม่ตายของคัสไซนะครับเป็นการ์ดในชุดที่ผมวาดรูปมันเนี่ยโหดที่สุดละเลือดเยอะที่สุดละ
เก่งที่สุดด้วยอีห่า
เดี๋ยวเราเคยนี้ อ๋อไอ้ที่นี่ error นะ
อ๋อเฮ้ย
ปินเลื่อนปินเลื่อน
เดี๋ยวขอดูเรื่องหน่อยนะครับ
เฮ้ย error เหรอมีราคานะ
print M เลื่อนนิดนึง
โอ้มีราคา
มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับในการ์ดเกมนี้นะครับใบที่มันมี defect จากโรงงานนะครับแพงกว่าใบธรรมดาอีก
M เลื่อน M เลื่อน M เลื่อน
M เลื่อน M เลื่อน
M เลื่อน
ถึงแม้จะเป็น M ที่โปกที่สุดในชุดนะ
ไม่โปกนะ
อย่างของผมโปกที่สุด
Cash out โปกกว่า
Cash out โปกกว่า
ใช่ครับ
เอ๊ะอะ
อะไรอุ้ย silver foil
กูยินดีกันอะไรแบบนี้
ใช่ใช่คือ token foil ในชุดนี้ครับ มันไม่หาจากที่อื่นไม่ได้แล้วไง
หาไม่ได้แล้ว
แล้วมันหายากแล้วเขามาหายากแบบเหมือนแบบเป็น rare foil
ชื่อนั้น
แต่รูปนี้สวยมากๆนะเพราะว่าแม่งดีจริงๆสวย
มันแบบมันมีแบบลายเส้น
ตอนแรกผมเห็นที่เขา spoil มาผมยังตกใจเลยว่าเฮ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้วะ
แล้วนี่เรายังไม่เห็นโกนะ
เพราะว่า copper ดูกระโปงมากเลย
ใช่ copper ผม สลึงแท้ๆ
เจมฟอย
เฮ้ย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 
อุ้ย
แรงจัดจัด
M Runeblade ที่ฟอยสวยมาก อะไรก็ตาม
อันนี้เรียกว่าสวยสุดในประวัติศาสตร์ Runeblade แล้ว
ถูก
ประวัติชาติเลยประวัติศาสตร์ชาติเขา
TCG Player Playmat Exclusive
ต้องเข้า
เป็นรูปนี้ ไม่เป็นรูปนี้เลยเป็นรูปนี้เลยออกมาแล้วแล้วหมดไปแล้วด้วยอันนี้ว่าตายฮะ
สินชีพเฮ้ย
7M แต่ซองยังเหลือเยอะนะ
แต่ซองเหลือเยอะอาจจะมี M อีก
เอาละเว้ยเอาละเว้ยมีอนาคต
โคฟอยออกมาใบเดียว
โคฟอยใบเดียวเอง
อาจจะมีอีกใบหนึ่ง
อันนี้ตาย
เฮ้ย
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 อีกใบ
สองใบแล้วสองใบแล้ว
เกินขายด้วยนะเกินอ่ะ
ครับขายนะครับมีคนหาอยู่นะครับ
เกินขายด้วยนะครับ
ต้องให้ซ้ำกันเลย
แบบผมไม่โคบอย
โอเคโคฟอยใบแต่โคฟอยเอามือเลยสองใบเลยนะ
สวย
สวยงาม
คือชุดนี้นั่งเก็บโคฟอยครบมากเลยครับ
ขออีกหนึ่งใบขออีกหนึ่ง
โอเค
เฮ้ย M จริง
เฮ้ย
โอเคโอเค
M โคตรเยอะ
ที่ MD อันนี้ MD อันนี้ MD ด้วย
ใช่
MD มาก
เป็น M ใช้
MD ที่ไม่ใช่หมอครับแต่เป็น
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย
อันนี้ MD ของ M เฮีย
ถูก
เดี๋ยวมีอีกใบหนึ่งออกมาเดี๋ยว
เดี๋ยวมีอีกใบเดี๋ยวมีอีกใบ
เดี๋ยวบอก
อันนี้ทำอะไรนี่ทำอะไร
รับเกาะให้กลับมาใช้อีกรอบหนึ่ง
ใช่
ซ่อม
ซ่อมขอซ่อมไปโอเค
ซ่อมคอร์ส
ผลประกอบการบล็อกแรก
ขี้โม้มาก
2 3 4 5 6 7 M และ 2 M foil และ
2 cold foil
2 cold foil Amulet 1 full art R เท่านี้
1
โอ้โห
ที่สำคัญครับมี M Defect ที่ราคาแพงกว่า M ทั่วไป
M Defect ก็คือ
This round on me
โอเค This round on me ก็นะ
ครับ
ครับอ่ะบล็อก2ต่อเลยไป fast forward เองตายครับ
M จริง
เอา ชัตเตอร์
M จริง
เหมือนมึงเป็นหมอเดาอ่ะ
ก็ pick a card any card ไงตามธีม
เหมือนมึงเป็นหมอเดาอ่ะที่ของหมอเดาให้ตายฮะ
นี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
M foil ด้วย M foil ด้วย
สุดยอดสุดยอดเกาะนะฮะ
Congratulations man
สุดตีน
สุดมากฮะ
โยนเบาๆโยนเบาๆอ่ะ ไป
Stalagmite คือ
ไม่รู้ครับ
หิน
สักอันหนึ่งอ่ะ
งอกหรือหินย้อยอ่า
สักอันหนึ่งครับไม่
แทนที่มึงจะให้ข้อมูลกูมาครบเลยว่า stalagmite เนี่ยมันออกมาจากตูดนะครับแต่ว่า stalagmite มาจากข้างบนครับ
อ่า อ่า
เอาเป็นว่า L แรกของค่ำคืนนี้ฮะ
โอ้โหสุดยอด
หินยอกหินง้อย
หินย่อ
หินย่อหินง้อยมึงเมาแล้ว
หินยอกหินง้อย
โอ้แต่ฟอยยังสวยอยู่นะ
สีแดงดีมาก
ที่น่าสวยมาก
จริงจริงดีมากจริงดีมากจริง
ดีมากๆ
การไม่โคตรโกงไปเนี่ยเออสวยจริงสวยจริงจริงมัน
เลยสม
What the hell is that? What is that?
เจนิสธรรมดา
Why this guy is so good?
เขาครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ยเคสหนึ่งจะได้ M4 ประมาณ 6-7 ใบ เอาใช่ไงเพราะว่าตามคอนเซ็ปต์คัดใจเป็นนักล่าหัวกึ่งทหาร
อ๋อนักชักดาบ
นักชักดาบ
อ่าเพราะ
แบบ
จ่าย0บวก1 hand weapon บวก3 attack แล้วถ้าเกิดว่า
ใช่
hit this turn ได้ copper token คุณป้าคุณเจ้า
ใช่
ฮิ
โอ้ยเฮีย power
เฮ้ยสวยว่ะ
เฮ้ยโคบอยด้วยเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย เฮีย เดี๋ยวนะ
โอ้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 
2M 1M อะไรนะ
โอ้โอ้ โอ้
1M ปกติ 1M foil 1 cold foil R
โคบอ ย
อะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วคือถ้าเกิดปอนคือแบบโคตรมหาเฮงอ่ะ
เฮีย ถ้า Pulverize แม่งเสือกเป็น full art ด้วยนะ
โอ้โหตอนแหลเลยตอนแหลเลยตอนแหลเลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โหซีดเลยซีดเลย
เฮ้ยไม่ได้ดีจริงว่ะ
ดีมากครับไม่มีที่ติเลยกันเท่าไหร่นะครับ
อันสาม
กัน3ด้วย
ในข้อเสียคืออะไร What the hell is that?
ข้อเสียคือ0ครับข้อเสียคือรูปเนี่ยเมื่อกี้ที่พี่ติอ่ะ
อะไรนะจะทิปหลับ
ต้องเล่นเท่านั้นครับต้องเล่นเท่านั้น
เดี๋ยวนะไอ้ดูลินเซียเนี่ยมัน2 hand weapon two hand weapon
ใช่ครับไอ้ดอนเบดมันเป็น two hand weapon
อันนี้คือทำมาเพื่อคัสไซคนเดียว
แต่โดนเทียก็ใช้ได้โดนเทียใช้ดาบคู่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเก่ง
ตาย
ตายแล้วเหรอ
ไม่เมื่อกี้ได้นี่แล้วไงได้แหละ
ตาย
อย่าไปอ่านลิสแลนเดอร์อะไรสักอย่างนะครับมันเขาน้องเขาชื่อไอแลนเดอร์นะครับ
ไอซ์แลนเดอร์
เฮ้ยไอ้ที่คนหวยหวน
โอเค full art
มันคือ
คนหวยหวนคนอันนี้
เฮ้ยกูว่า
แม่หมอ
ยังไม่เคยเห็นเลย
Runeblade
Runebot Incantation
Rune Drop Incantation แต่ว่านี่เป็นสีฟ้า
คนหวยหวนคนหวยหวน
เพราะว่าปกติเนี่ยการ์ดที่สร้าง Runechant ที่เป็น non-attack ใน Runeblade ทั้งหมดเลยนะไม่เคยมีใบไหน go again เลย มีใบนี้ go again และสร้าง Runechant เป็นใบแรก
สร้างเท่าไหร่
เมื่อเริ่ม turn สร้าง1สีแดงทำได้3 turn สีเหลือง2 turn สีฟ้า turn เดียว
เออดีว่ะ
6 ซองสุดท้ายของ box ที่ 2บิงโก
เดี๋ยว บิงโก
บิงโก
ปล่อยป่ะปล่อยป่ะ
ไม่ฟอยไม่ฟอยไม่ฟอย
อ่ะเดี๋ยววางแยกเป็นเช็คเป็น stat หน่อยแล้วกันนะครับเป็นสถิติหน่อย ผมเนี่ยรู้สึกไม่ดีเลย
ตายตาย ให้พี่อาร์ไป forward อ่ะ
ฝรั่งเศสอันนี้ม่วงม่วงนะ
เออสีไม่
เฮ้ยบอลไปบอย
เอ้ยฟอยไป
โคฟอยเหรอ
อุ้ยมันแสบตามากเลยนะ
rainbow ครับ
เรนโบว์ฟอย
เรนโบว์มันมีแล้วมันมีโคฟอยไหม
ไม่มี
ไม่มีพี่
โคฟอยมีแต่เป็นงานแข่งในอนาคตเท่านั้น
ก็เป็นไงแข่ง
อ๋อ ก็คือสรุปก็คือถ้า
สุดท้าย
จะได้แค่เป็นฟอยล์ธรรมดาไอ้พวกนี้โอเค
ใช่ใช่
เหมือน CRU
วอลด้วยแบบว่าหมดละ cold foil มี M ธรรมดาอยู่เฮ้ย เอ็มธรรมดา
เฮียสกอร์เชอร์
ได้เฉย
สกอร์เชอร์ว่ะ
ใช่ครับไม่สามารถใช้คู่กับGambler's Glove ได้
โอเค1 2 3 4 6 7อ่ะ7 M
2 M foil
2 M foil
1 Legend 7K
สุดตีนบอกนี้
คือบล็อกแห่งความร่ำรวย
มากอะคือปกติถ้าแบบอื่นๆที่ชุดที่ผ่านมาถ้ามันจะมี L เนี่ยพวกนี้มันจะหายไปใบสองใบ
เอา L แรก L แรกของค่ำคืน
นี่ไม่ได้
ฮะไม่ผมรักษาเขาไม่ได้เลย แต่ว่าราคานั้นเป็นเรื่องของเขา
ที่นี่ไง
ตาย
ตายครับเป็นธรรมเนียมแล้วครับตอนนี้ซองแรกต้องตาย
แรกตายก่อน
ตายอยู่ที่2 2 2 2ละ
ทฤษฎีขี้หมาเนี่ยชมลี่ซื้อ
ตายหาไปแล้วครับ3ซองฮะ
แต่ตรงนี้ก่อน
ตาย
ตายนะครับไฮโรเลอร์
ตายอยู่ยังตายอยู่
เอ้าเอ็ม
โอเค
น้ำจะมีถั่วแล้วน้ำจะมีถั่ว
ไอ้เหี้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่เขากำลัง
ได้ไปดีไหม
เอ้ยโอเค
แล้วมีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหม
เทคโก้พาวเดอร์
เทคโก้พาวเดอร์
หมัดทุบหมัดทุบ
มีบรูท ที่มันเป็น action roll แล้วก็
อยู่คงตายอยู่
ได้ตามได้อะไร
อะไร Rolling Thunder
Rolling Thunder
เป็น M เหรอ M ทั้งปึกเลยเหรอ
ไม่ครับ M 5ใบได้ Cataclysm foil มาด้วย
มาจากไหนครับวันนี้ไปเปิดเพิ่ม
ไปเปิดเพิ่มพอดีมีสาวอยู่ข้างล่างก็เลยให้เขาหยิบให้
เนี่ย นี่ 2M เหมือนกันนะ
ถ้าบล็อกนี้นะได้ Fable อีกอันนึงไหมวะ
เฮียโคตรได้แต่ว่า Fable ผมต้องเปิดคนเดียวพี่
อะไร
ใช่
พวกเราออกไป
ไม่ทางผมไง
ไม่แต่ถือว่าวันนี้ก็ถือว่า
ผมต้องได้ Fable พี่ผมต้องได้ Fable ไอ้เฮีย first print อะ สลังไม้
Stalagmite
เอสล็อก
ลง
ต
าย
โอ้ยสวยว่ะ
โอเค
เฮ้ยเอ็มมาอีกใบแล้วครับ
Spring Tidings
เป็นเบนจิ Specialization ครับเป็นความจังไรของเขา คือถ้าคุณไม่ได้เก็บ equipment ไว้กันใบนี้ครับเขาจั่วบานเลย
เรียบร้อยเลยเฮ้ย
บราโว
บราโว
ขโมยเปิดสักซองมานะ
โอเค
ไปบี
ที่ 2M
2M
เอาว่ะ
2M ในซองหนึ่งฮะ
ฟอยไปหนึ่งเหรอ
เอเดอร์ไวไฟไม่ใช่ไม่ฟอย
เอามัน 2M ได้ไงอ่ะ
อยู่ Carnivore slot อยู่สล็อตธรรมดา
คานิวอสล็อตเป็นเฮียอะไรก็ได้พี่
เป็น generic อะไรก็ได้
อ้าวล้ำจริงเงี้ย
แล้วก็เป็น cold foil อะไรก็ได้
เป็นเกือบจะเป็นเฮียอะไรก็ได้แล้วล่ะอีกนิดนึง
คือต้องเข้าใจก่อนว่าในชุดนี้
ก็เป็นเฮียได้เหมือนกัน
ก็เป็นเฮีย
ได้ด้วยเป็นเฮียได้ด้วย
เพราะว่าอย่าง Fable อะครับเป็นของ Guardian ก็อยู่ใน Carnivore slot เพราะมันเป็น cold foil รวมถึง Stalagmite เมื่อกี้ครับเป็นของIce Guardian ก็อยู่ในCarnivore slot เพราะเป็น cold foil
สองสุดท้ายก่อนนะครับ
ลง อยู่
เดี๋ยวตาย
ฟอย
ใต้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 
ตาย
อ่า
เฮ้ย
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 เฮ้ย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 
เฮ้ย
อันนี้ไงบิ๊กแบล็ค
กระดันเป็นใบนี้
สึกนั้น
แต่เป็นฟูอาร์ต
สึกเป็นนี้ด้วยแต่ฟูอาร์ต
ไม่เสือกนะครับยังไม่เห็นเลยนะครับตัวนี้หายากนะครับ
สุด
วันหนึ่ง
เนี่ยมันทำได้ดีแหละ มีซ่อน
ไลท์หนึ่งไลท์ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่ปุ๊บ
เฮ้ยบล็อกนี้จะแย่เว้ย
เฮียพวกนี้มันแย่วะ
ไม่เกี่ยวเอา
โอเค
M
เอ็ม
แล้วโอ้จ่าย3 ตี 7ถ้าฮิตทำลายออร่าถ้าทำลายออร่าสำเร็จได้1 Runechant
สุด ใส่บอร์ดที่ชั่วร้ายจริงๆ
มา
ปก
อ๋อ อะไรเนี่ยจะดีพิเศษ
แต่ว่าในเคโนเก่งนะครับ ในเคโนเก่งมากนะครับเอาสองอะ
บล็อกสุดท้ายป่ะ
แยก
M ปกติ7ใบนะ
นะนี่คือค่าเฉลี่ยนะครับที่ทุกคนจะมักจะเปิดได้
ปกติ7 ใบ แล้วก็ M Full Art Foil 1ใบ แล้วก็เป็น
โคฟอย1ใบ
โฟฟอย
อันนี้คือค่าเฉลี่ยที่ถูกต้องนะครับก่อนหน้านี้ที่คุณเห็นอันนั้นตอแหลครับ
แรงหนึ่งใบ คนนั้นคือโชคดี
โชคดีครับ
ตาย
ครับ
ตายสอง
เอ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็มบอย
M foil
และ
และ M ปกติ
โอ้โห เป็นการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมครับ
ที่มือใหญ่
This round on me ครับ This round on me แล้วก็ ชื่ออะไรนะ
Ready to roll
Ready to roll RM
เฮ้ยไอ้เหี้ยใบนี้แพ้
tempo มันแรงมากเวลามันเอาไว้เทมโปเฮ้ยเฟเบิล
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่ง legend
หนึ่ง Fable
หนึ่งเฟเบิล
หนึ่งเบเบิล
นะฮะ
ไอ้เหี้ย
happy ไหม
เดินทางเดินทาง
หน้ากล้อง
ใส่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 เดี๋ยวเกิดอุบิเหตุขึ้นมาวุ่นวาย
ใช่เดี๋ยวถ่ายลงกลุ่ม LM หน่อยให้เขารู้หน่อย
แต่โชว์โลด้วยนะโชว์โลด้วย
เออ
เราจำได้เลย
ถมถุยถมถุยถมถุย ความถมถุยนี้นั้น ถนัดจริงๆ โอ้ยเหี้ย
ไหน
แม่งได้ว่ะเฮ็ดแม่งได้ว่ะ
อันนี้ สุด
ผมบอกเลยใช่ไหมถ้าให้อาร์มกลับไปเนี่ยแม่งได้ เอฟที่มันไม่ได้ใช้งานขนาดนั้นนะ
เออนี่ full art
อืม
มึงควรจะแอลนะยะเก้
นี่ full art
สวย
ไอ้อะไร Fable จะทุกขลาภ
เฟเวอร์โอเค
ฮิวหนึ่งทุกขลาภสัตว์
สุขลาภ
แบบ มีแต่ตัวเลขเรียกไงอ่ะมีแต่ราคาและไข่ไข่ไข่
ตรงดีที่ว่ากูเสือกเป็น collector แล้วก็เลยโอเค
อ่ะ
หลังจากเนี้ยไม่รู้สึกที่อะไรละอันนี้โอ้โหมันใบหนึ่งนะโอเค
ตอนนี้ที่ดูอยู่นี่ก็คือไม่มีอะไรนะครับ ก็ออกไปหมดแล้วที่เราลุ้นเราหวังกันไว้ก็ออกกันหมดแล้วนะฮะ
คือไม่จำเป็นต้องคุยอะไรอีกแล้วไม่ผมหวังจริงๆผมหวังใบอีกใบหนึ่งคือที่สุดของผมละ
อะไรฮะ
ที่สุดของแจ้
Bravo Cold Foil
บราโวโคฟอย
บาโบโฮฟอย
Star of the Show
ถ้าได้เนี่ยกูบอกเลยว่าผมจะร้องเรียน
ได้ M อีกใบ
ผมจะเริ่มร้องเรียนแล้วว่ามันเป็นบล็อกที่ผิดคุณภาพมาก
ที่บน
Legend คุณก็ทำได้แล้ว Fable คุณทำได้แล้วมันมีอะไรยากแล้วคุณ
ผมอยากได้บราโวได้รอบ
หมด
จะเนี่ย
เฮ้ย เอ็มบอย
เอ็มพอครบแล้วอ่ะ
สามใบ เออ
โอ้ยเฮียโคตรเอาเลย
เอ็ม
โอเค โอออฟสตี
ดีจริงดีจริง
คำสาบานแห่งโลหะเนี่ยนะ
ก็ฉันไม่
เป็นสาบานต่อหน้าโลหะ
จริงๆเขาจริงๆเราสาบานต่อหน้าโลหะมาเยอะมากแล้วนะ
อ่าอ่า
อาจจะ ถูก
เลยค่าต่อดาบนี้ค่าต่อโล่นี้ค่าต่อเฮียนี้ไม่ว่าในการ์ตูนหรือเรื่องจริงก็ตามอ่ะ
เออ
เราสาบานกับ
เราจะมีค่าต่อ
เหล็ก
Fable บ้างไหมครับ
โอ้โห
สาบานต่อ Fable
อาจจะไม่ขนาด
เอา M M เอา M 2 M 2 M
M M คู่ M คู่
เฮ้ย
M คู่
ไอ้เหี้ยกระดาษคงปวดหัว
ผมว่าเหมาะดีนะครับที่พี่เป็นคนเดียวที่ได้ This Round on Me เนี่ยเพราะพี่เปิดร้านเหล้าพี่เลี้ยงเอง
เออ
แล้วก็แม่งบินอีกละ
เอาบินเอ้ยตกลงหรือจะบินหมด
มีทุกใบเหรอ
อาจจะบินทุกใบป่ะมาเช็คดิ
ผมไม่ได้เลย
ผมได้ครับ
ไม่มี
บินไหมบินไหม
พี่
อ๋อไอ้ตรง
ตัว M ตัว
M
M บินใช่ไหมสรุป
เลื่อนเลื่อน
This Round on Me มันบินทุกใบ
เอาจบ
ใคร มี This Round on Me ตรงอ่ะแสดงว่าแหล่
เออ
แสดงว่า
อี
แล้วก็ยังคงยิงประโยคเหมือนเดิม
เออก็ปกติอะพี่
สอง
โอเค
โคปอย
ฟอยใบหนึ่งฟอยแรนะฮะโอเค
ล้ำว่าจะ ทำไงดี อ๋อเราไปห้าชุด
หมดคุณลุงเมอร์ลิน
ยัง ไอ้
หมด
ที่นี่เหงาสัตว์ตรงนี้
อึ๊บ
ไอ้นี่คนหวยหวนต้องเพียบเลยว่ะ
คนหวยหวน
โอ้ยหวน
ไม่ สุดท้าย
เอาละฮะ
เอา
ต้นน้ำพูดว่าไงฮะ
สอง สองสุดท้าย
จะได้
M
ดูกัน
มันไม่เคยพูดถูกเลยหรือเปล่า
ว่าแม่งไม่ทฤษฎีเหี้ยแม่งคือการเดาอะ หลักการคือ zero อะเพื่อน
ว้า
เชิดสิงโต
เอา 7M
1M foil
7M 2M foil
อ๋อ 2M foil
2M foil
เกินมาตรฐานมาก
1R full art 1R cold foil และ
และเฟเวอร์
ตอนไหนตลกตกใต้น้ำจริงเลยเฮีย
นี่คือคอนเทนต์ฮะ
เกินไปอ่ะ perfect อ่ะ
ถือซะว่าก็พูดตามตรงนะครับ เป็นการไถ่หนี้บาปตอนที่เปิด Tales of Aria เราไม่ได้เหี้ยอะไรไปนะครับผม
โคตรพังเลย โอเคฮะ ตามนี้เนาะ
ยิ้มแย้มยิ้มแย้ม
แย้ม
แล้วแล้ว
ทุกร้านมีความสุขกันหมดนะครับ มี Fable ไปตั้งโชว์
happy มาก happy มาก เจอกันทุกท่าน
Peace out.
แล้วเราจะเจอกัน